บัดดี้โกนะครับนี้นะฮะชอบมากเรื่องหนึ่งคือไม่มีแลคโตสนะฮะใครที่แพ้แลคโตสแบบผมนะผมก็กินแลคโตสทีไรก็ท้องเสียทุกทีเลยคือไม่ได้กินอาหารเสริมหรือว่าเวย์โปรตีนอะไรเลยนะฮะตอนที่เราออกกำลังกายนะแลคโตสเนี่ยไม่มีเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะเขาเขียนเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถ้าใครไม่เห็นนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยน้ำปกติเราจะใส่อยู่ที่สามร้อยนะครับผมสามร้อย มิลลิลิตร นะ ก็ดูกันดีกว่านะฮะโอ้โหละลายง่ายมากนะฮะถ้าใครอยากเห็นใกล้กว่านี้ต้องสั่งเหมือนเดิมนะฮะสั่งไปสั่งไปทานดูเขย่าดูเองจะจะรู้เลยว่ามันง่ายมาก รู้สึกแรกที่ทานนะฮะ คือ กินง่ายและ มันไม่เป็นก้อน คนที่แอนตี้รสกล้วยหอมไปนิดนึง นะแต่ตัวนี้ทำได้ดีขึ้นนิดนึงคือ รสกล้วยหอมน้อยมากและกลิ่นมันไม่ได้แรงมันไม่ได้ฉุนกึกปึ๊บเปิดมาเฮ้ยกล้วยหอมเตะจมูกเลยอันนี้ไม่ใช่ แล้วกินไปปุ๊บไม่ใช่หวานเจี๊ยบเป็นกล้วยหอมแต่มันจะเหมือนกินข้าวบาเล่อ่าอารมณ์เหมือนกินข้าวบาเล่แล้วกลิ่นมันบางใจแอนตี้มากแอนตี้กับรสกล้วยหอมมากแต่พอนั่งกินตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยน้ำหนึ่งลองให้ลองกินดูตรงเนี้ย เฮ้ยมันมันได้ลองสั่งไปสักหนึ่งกล่องเอาเปิดใจนิดเดียวเนาะโอเควันนี้ขอบคุณมากนะฮะยังไงก็ขอบคุณนะ